สาวท้องแปดเดือนใช้ค้อนทุบพุง โชว์ความแข็งแกร่งของลูกน้อย นี่คือวิดีโอของหญิงท้องแก่ตั้งแปดเดือน แล้วก็ตัดสินใจรังแกลูกในท้อง ด้วยการทุบท้องด้วยค้อน โห อะไรเนี่ย ใครคือคุณแม่สมองกลวงคนนี้นะเหรอ คำตอบก็คือ Heather Thorpe เรื่องของเรื่องก็คือ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนตุลาคม Sean Hanlon วัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นแฟนของเธอในตอนนั้น ได้ถ่ายวิดีโอบันทึกเหตุการณ์ที่เธอร้องบอกเขาว่า มาดูจีลูกของฉันแข็งแรงมาก แล้วท้องก็แข็งโป๊กด้วย แฟนหนุ่มกรี๊ดสลบ เมื่อเจ้าหน้าที่ไปตรวจพบหลังจากเด็กคลอดออกมา หญิงรายนี้ก็บอกว่า ลูกชายวัยหกอาทิตย์ของฉันทำท่าซ้ำๆได้ทุกครั้ง ตามสั่ง แฟนหนุ่มรายนี้ได้เปิดเผยวิดีโอให้เจ้าหน้าที่ดู เนื่องจากคุณแม่จอมก้องกล่าวหาว่าเขาได้ใช้ความรุนแรงกับเธอ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าการที่เธอทุบตีท้องของตัวเอง ไม่ได้ช่วยกรณีของเขาแต่อย่างใด แล้วสาวก้องก็ไม่ได้โดนจับในข้อหาใดๆทั้งสิ้นด้วย คุณคิดว่ามันยุติธรรมดีหรือไม่ที่เธอไม่โดนจับในข้อหาอะไรเลย อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ